เคลียร์ เออ ว่าอยู่สองสามรอบทำไมเกาะไม่เด้งสองรอบ
เริ่มซ้าย
ยิงเลยครับคุณวิน ยิงได้เลย เล็งให้มันขึ้นแดงแล้วก็ยิงไปเลย
นี่ครับ เข้าไหมเนี่ย
รอยิงตัวต่อไปเลยครับ
สีสีเลือดสีเลือดกระสุนมันนี่โอ้โหกลืนกลืน
เฮ้ยมีสมาธิก่อนมีสมาธิก่อนมีสมาธิก่อน
กับฉากมากเลยมองไม่ค่อยชัด
ตะในซ้ายครับ เก็บแล้ว
น่าจะติดของตั้ง
ทองหลุดไปตัวหนึ่งครับ
อ่าช่วยยิง
ครับผมผมเคลียร์ให้ครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วคุณแม็ก
โอเค
ขวาครับ
โอเคเรียบร้อยครับกระสุนแดง ระเบิดแล้ว
เก็บมายิงมอท่าครับ
สเปรย์ขวาครับสเปรย์ขวา
นิดหน่อยครับ โอเคหมดละขอบคุณครับ
คันในขวาครับคันในขวาเคลียร์
โอเคแม่ตอบได้ตัวเลย หมอตาพร้อมครับ
เมื่อกี้ใครยิงอ่ะยิงเร็วไป
เริ่มซ้าย
อ้วนอ้วนซ้ายนะครับอ้วนซ้าย
ขอบคุณครับ
สเปรย์ซ้ายนะครับระวังนะ
ครับ
ไอ้ทองหลุดไปตัวหนึ่งครับ โลแล้ว
ตัวหนึ่งสไนซ้ายครับสไนซ้าย เคลียร์ให้อยู่
อาร์ พีจีขวาออก
เคสไนซ้ายเคลียร์ครับ
ตอนไหนเก็บครับ
คุณวินอย่าเพิ่งยิงนะ
ครับผม
รอมันยกก่อน
เอาด้านวินยิงนะนโมตั้งเลยครับนโมเก็บตั้งได้เลย
ครับ
ยิงได้เลยวินยิงได้เลย
คุณวินยิง
ทองหลุดไปตัว
โอเคคุณชัยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้
ยิงอยู่ครับ
โอเควิน อาร์ พี จี มาบอกนะ ลองมอต้านะลองมอต้า
ครับ
มาแล้ว
ตกนะครับ
สเปรย์ขวา
โอเคขวาอ่าขาสักขาสี่พร้อมครับ
เก็บไปเลย
โอเค อาร์ พี จี มาแล้วนะครับเตรียมรวมได้เลยครับเตรียมรวมได้เลย
ขวาเนาะ
เตรียมรวมครับเตรียมรวมนโมระวังมอต้าโอเค มารวมนะครับคุณรวมนะครับคุณคุณชัยคุณ
ยิงเลยนะพี่
ครับผมยิงเลยครับยิงเลยครับยิงเลยครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
พออันตรายไปด้วยใช่ไหมครับ
บอสมองผมนะ
ครับผมกำลังแก้อยู่ครับ โอเคแก้ให้แล้ว
ยิงกระสุนแดงเลย ยิงเลยไม่ต้องวิ่งกลับไปครับรีบยิงได้ยิ่งดีมันจะทำให้ออกไวขึ้น
ได้จะได้ไม่เสียเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ เก็บปุ๊บยิงเลย เล็งได้ยิง เล็งได้ยิงไปเรื่อย
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงบอสนะวินจังหวะเนี้ยไม่ต้องยิงบอสนะไม่ต้องยิงเลยไม่ต้องสนใจบอสเลย
กระสุนแดงต้องมาก่อนเนาะ
ใช่ไม่ต้องยิงบอส
ครับยิงกระสุนแดงก่อนครับ
ๆใช่ครับ
โอเคครับ
ไม่ต้องยิงบอสเลยจังหวะเนี้ยไม่ต้องสนใจบอสเลยยิงเวลาพี่บอกให้ยิงอ่ะ
เรียบร้อยครับ
อาร์ พี จี มาบอกนะ อาร์ พี จี มาบอก
ขวา
ซ้ายมา
ซ้ายครับ
ซ้ายมา
โอเคซ้ายขวามาแล้วเตรียมรวมเลยเคลียร์มอนเตรียมรวมเลย
เก็บไปไว้
โอเค
ตรงกลางเลยครับ
ซ้ายขวาครบแล้ว ลากบอสมาตรงกลางแล้วลากบอสมาตรงกลางแล้ว cancel cancel โอเค cancel ติด
ไปครับไป
คุณชัยมาคุณชัยมาเลย โอเคยิงบอสได้ยิงบอสเลยนะ
โดนช็อตอยู่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยวินมาเข้าเลย คุณเนยถอยนิดนึงคุณเนยถอยนิดนึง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  แก้อยู่คุณนิวแก้อยู่ใจเย็นโอเคเรียบร้อย แก้เรียบร้อยแก้เรียบร้อย
สเปรย์ซ้าย
ชาร์จได้ชาร์จนะโอ้ยชาร์จได้โอ้ยชาร์จนะโอเค
จรวด
หมอหลุดเข้ากลางตัวนึง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไปไหนซ้ายครับ
สไนซ้าย
ในซ้ายครับในซ้าย
เกียร์
ป้อม
ยิงวินเก็บ อาร์ พี จี ยิงยิงกระสุนแดงหน่อยเนาะยิงกระสุนแดงหน่อย
เมื่อกี้ผมหลบป้อมเขียวอยู่ครับ
อ่าครับครับครับ
จรวด
สเปรย์ขวา
cancel ให้ cancel ให้
สไนขวา
ในขวาเคลียร์ครับ
อือ
โล่แตกโล่แตกโล่แตกยับ โอเคไม่เป็นไรเลือดมีเยอะอยู่ เลือดเยอะอยู่ โอเค
เก็บไว้เก็บไว้
อาร์ พีจีซ้ายขวา
ขวา
อาร์ พีจีซ้ายขวาบอก
สไนขวา
ในขวาเคลียร์ครับ
อาร์ พีจีซ้ายขวามาบอกนะซ้ายขวามาบอก
ซ้ายมาครับ ซ้ายมาแล้วถืออยู่
บอสบอสเล็งผมอะ
อาร์ พีจีออกอีกฝั่งฝั่งนี้ครับ
ตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายตัวหนึ่งนะ
สไนซ้ายเฮ้ยสเปซซ้าย
โอเค รวมได้รวมนะครับรวมได้รวมนะ
สไนซ้าย สไนซ้าย
อาร์ พีจีสอง
ในซ้ายครับในซ้าย
แบร์บอสมองนะ
คุณวินระวังตายหลบ
คุณแบร์บอสมองนะ
โอเคในซ้ายเคลียร์ให้แล้วครับ
โอเครวมได้รวมครับรวมได้รวม รวมได้รวมครับรวมได้รวม
ผมไปแป๊บ
อย่าเพิ่งยิงบอสนะตรงนี้มันไกลไป รอก่อนรอก่อน มาเลยน้องเฟิร์สมาเลยน้องเฟิร์สมาเลยโอเค
หมอซ้ายหน้าครับ
ครับผม คุณแบร์มาเลยครับคุณแบร์มาเลย
เอาเลยครับยิงเลยยิงเลยผมวิ่งทันอยู่ ผมไปเอาไอ้นั่นไฮมา
ไม่มีคนวางให้ไงโอเคเฟิร์สวาง
ผมวางแล้ววางแล้ว
สเปรย์ขวา
โอเค
โอเค
เข้าเลยครับ
คุณนิวอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> งง เออหาโล่อยู่ไหนวะ
ข้างๆเลย โดนดันไง
นี่
มอต้ามอต้า
ไปไปไป
โอเครอบรอบที่สี่แล้วรอบที่สี่แล้ว ผ่านรอบนี้ไปได้ก็จบ
ของป้อมเขียวนะครับ ยิงเลยครับ อาร์ พี จี
โอ้ยอ้วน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 ขวาอ้วนขวา
สเปซซ้ายครับ
ยิงกระสุนแดงให้แตกนะรอบนี้กระสุนแดงแตกแล้วก็วิ่งไปช่วยหน้าได้เลยนะคนคนหลังอ่ะ
โอ้ยเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส ไม่ต้องไม่ต้องมีมีมีชุดอยู่
ต้น
มอสมอสมอส มอสมอสผม
ชาร์จได้ชาร์จนะชาร์จได้ชาร์จนะ
รอขึ้นอยู่ครับ
ครับผม
overcharge นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิวคุณนิวคุณนิว
ช่วยช่วยช่วยยิงอ้วนหน่อยช่วยยิงอ้วนหน่อยช่วยยิงอ้วนหน่อยช่วย
วันซ้ายนะ
นิวอยู่
ยิงอ้วนหน่อย ช่วยยิงอ้วนหน่อย
อ้วนอยู่ไหนครับอ้วนอยู่ไหน
อ้วน
overcharge ครับ
วันอยู่หลังซ้าย
ได้
โอเคอ้วนตาย
เร็ว
โอเคยิงหมอเลยนะยิงหมอเลยนะผม cancel ไม่ติดนะยิงหมอเลย ช่วยยิงหมอหน่อยเฟิร์สช่วยยิงหมอ
โอเคหมอตายครับหมอหมอหมอตายครับ
โอเค
ทนายซ้ายครับทนายซ้าย
ยังไงยิงอยู่ครับ
สไนซ้ายขวาเลยนะครับมีสองตัวเลย
ข้างในขวาเคลียร์ไปแล้วครับ
ซ้ายเคลียร์ครับ
ครับผมครับ
ซ้ายยังซ้ายเคลียร์ครับ
โอ้โหแม่ง บอลโคตรเยอะเลย
มีคนดาว
พยายามอย่าเข้าใกล้พยายามอย่าเข้าใกล้บอสนะคุณคุณวินอ่ะอย่าเข้าใกล้บอสมันจะได้มองผมคนเดียวไม่ทันแล้ว
คุณวินอย่าไปวิ่งอย่างนั้น ต้นซ้ายครับ
แคนไม่ทันนะแคนไม่ทันหลบไปเลยเออ
ไม่เป็นไรครับ
ซ้ายกำลังยิงอยู่ครับ โอเคอ้วนซ้ายตายครับ
อาร์ พี จี วิน อาร์ พี จี อย่าปล่อยอย่าปล่อย
เป็นซ้าย
มาแล้ว ไป ไปวางวางตรงกลางเลยไป
วางได้เลยครับช่วยโถมหน้าเลย
แล้วช่วยเคลียร์บอส
วางแล้ววินไปโถมหน้าช่วยคุณชัยเลย
ช่วยเคลียร์มอนได้เลย
คุณบุ๊กระวังหลังนะ กำลังแก้อยู่คูลดาวอยู่แป๊บนึง สิบวิสิบวิเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้
ครับไปไปช่วยคุณชัยด้านหน้าเลยครับ ตรงทัมมิ่งอ่ะ
วิ่งไปหน้ารถบรรทุกเลยอ่ะสิบแปดล้ออ่ะไม่ได้
หมอหลุดเข้ากลางตัวหนึ่งนะอ้วนขวา
ทางนี้ทางนี้คุณ
อ้วนขวาครับอ้วนขวา
แก้ให้แล้วแก้ให้แล้วแก้ให้แล้ว แก้บอลให้แล้ว
ขวาครับ
เปิดก่อนแล้วครับ
สเปรย์ขวาสเปรย์ขวา
โอเคอ้วนขวาตายครับ
สเปรย์ขวาครับสเปรย์ขวา
แดงซ้ายตัวหนึ่ง
โอเค
โอเคตาในซ้ายครับตาในซ้าย โอเคตาในซ้ายเคลียร์ครับ
ซ้ายเคลียร์
ตายครับ
พอตองตาย
มองผม
นโมขยับไปหาคุณบุ๊กหน่อยขยับไปหาคุณบุ๊กหน่อยขยับไปหาคุณบุ๊กหน่อย โอเค โอเค โอเครวมได้เลยครับรวมได้เลยครับรวมได้เลย
ครับกำลังไป
แป๊บนึงแป๊บนึงมอนออกมอนออกมอนออกเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค เคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนก่อน โอเค ยิงบอสเลย
มองผมเรื่อยๆนะ
ไม่เป็นไรให้มองไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจจังหวะนี้
โอเคเข้าเลยครับ
เข้าเลยจบแล้ว อย่าเอาไปอย่าเอาเอาไปจีอย่ายิงเล่นนะไม่ต้องยิงแล้วนะอาร์พีจีอ่ะ
ครับ
ขยับขยับตามโล่นะขยับตามโล่ ออกไปแล้วยิงบอสเลย ฆ่าบอสเลยฆ่าบอสเลย
อาร์ พี จี ตั้งไว้นะครับ
มันเขี้ยวแม่งยิงสักนัดดีวะ เขี้ยวไอ้สัตว์
ขอตก สักที
มันเขี้ยว แม่คนอ้อล้อ กูล่อทั้งวันแต่ไม่มองกูเลย
เดี๋ยว อาร์ พี จี ลั่นโดนหัวรู้เรื่อง มันน่าเอาบังลำกล้องแหม
อะไรวะเซิร์ฟเวอร์ restart สี่ชั่วโมง
We forced them to accelerate their plans.
ก็แค่รีแหละมันไม่ไม่น่าจะปิด
Away from raining hell on D C with that train. The True Sons could easily have been reborn right here if it wasn't for you.
อะไรเนี่ย
ว่าอะไรเนี่ย burnout
โอ้ย
โอ้โห ไม่สวยเอาซะเลย
เอลมีผี
เสื้อแท้งไหมมีใครเอาไหม
ไม่มีเสื้อหมอเลยเหรอ
เสื้อแทง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนของพี่ยังไม่เก็บเลย ไม่มีเสื้อหมอเลยเสื้อหมอไม่มีเลยนะโม
ไม่เป็นไร
รอรอรอลุ้นรอลุ้นจากในกล่อง
แทง
ครับ
หน้ากากแทง
อุ้ยแล้วว่า อะไรระเบิด
วิว
Immediate medical assistance needed. Agent down. Agent deceased.
น้องเฟิร์สสั่งเวยแล้วล่ะ
เฮ้ย
ใครจะเปิดก่อนครับ
ผมไปไหนหมดวะ
เปิดก่อนเปิดหลังก็เหมือนกันแหละถ้าดวงมันได้อะ
เลยครับเกลือพอกัน
เปิดก่อนได้ก่อนนะ
เปิดก่อนได้ก่อนนะ
กระเป๋าแท้งของ
อืม
เป๋าหมอ
ผมเปิดไม่ได้
หน้ากากหมอ
ทำไมของใครเปิดไม่ได้ของน้าโม
ใช่ใช่
กุญแจครบไหม
ครบครบ
โอเคน้าโมกล่องมันไม่ขึ้นสีเลย
โอเคเปิดได้ละโอเคเปิดได้ละ
โอเค
อ้าวเอ้ยอะไรคุณแม่
เมื่อกี้มีคนเปิดอยู่ไง
สังเวยกล่อง
เมื่อกี้ใครฆ่าผม วิ่งไปขวางกระสุนแล้วก็วิ่งเอากระสุนมาหาผมเนี่ยฮะใคร
เกลือครับไม่ออก
อืม ธรรมดา
ทำไมทำไมจะต้องยัดเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ยพี่
สังเวยไง
เร็ว
เพื่อความอลังการเหรอ
แหน่โคตรเกลือ กระเป๋าแท้ง
โอ้ไฟท่วมเลยไฟท่วมเลยไฟท่วมเลย
กระเป๋า
จัดหนักจัดเต็ม
ใครยังไม่ได้เก็บเลยกระเป๋าแท้ง
โอเควินวินตามพี่มาตรงนี้ด้วยมาตรงกับมาที่ปืนใหญ่เนี่ย
<coughs> มาตรง
เกลือว่ะ
อะไร
เก็บที่ว่ากระเป๋าอะตรงปืนใหญ่อะตรงข้างในปืนใหญ่อะเออ รถไฟ
ตุ๊กติ้งเหรอ
อ่าพวงกุญแจ
กระเป๋าหมอครับ
โอ้โห รถไฟของเล่น น่ารัก
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เกลือได้ใจ
คือตั้งแต่วันแรกยันวันสุดท้าย
คุณนิวนี่อาการหนักเลยนะ
ประเภทสาม
คุณเต้นว่าคุณเต้นว่าว่าโชคร้ายแล้วนะคุณนิวเลทสองนี่ไม่ได้เลยจริงอ่ะ คุณเต้นไม่เคยเปิดได้เลยแล้วเปิดได้เมื่อเมื่อวานนะ
อ่าฮะ
เออประเภทประเภทสามใช่ไหมเปิดไม่ออกเลย
ประเภทสาม
อืมคุณคุณนิวลงแต่อาทิตย์แรกนะลงเลทเดทสองอ่ะตั้งแต่อาทิตย์แรกเลย โอเคไป แยกย้ายนอนกันดีกว่า
ครับ
ตีหนึ่ง
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับทุกคน
ครับผมครับ